มาดูผลงานครับ วันนี้เดินทางส่งเป็ดพร้อมไข่นะครับ ไข่จริงนะครับ ดูดูผลงานนะครับ จะเอ๋จะเอ๋ นี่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  นี่นี่ เต็มเลยเนี่ย เต็มเลย โอ้โหฟองขาวสวย นี่มีทุกตะกร้า มีทุกตะกร้านะครับ ใครสนใจเป็ด พร้อมไข่นะครับเอาไปเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งให้ไข่นะครับ เข้ามาหน้าแรกของโปรไฟล์ผมแล้วกดลิงก์เลยครับ อันนี้อยู่ตรงไหนนี่นี่เต็มเลยเนี่ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ นี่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  โอ้โห